เด็กหญิง นิยาย
ชีวิตชาตินี้ข้าจะรักท่านเอง บทที่ห้าสิบแปด อากาศแคว้นมู่ยังคงร้อนอบอ้าว เรื่องเขื่อนและเส้นทางแม่น้ำดำเนินการไปมาก ด้วยการควบคุมดูแลโดยหลิวเยียน ยามนี้สามารถปล่อยน้ำเพื่อการเกษตรและไว้ใช้ได้ราวเจ็ดส่วนแล้ว แม้อากาศจะยังร้อน แต่เมื่อมีเส้นทางน้ำไม่แห้งแล้งเช่นเคย ผู้คนก็ทยอยกันกลับมาอยู่อาศัย รวมถึงชาวแคว้นอื่นที่เห็นหนทางทำมาหากินก็เข้ามา พื้นที่ติดชายแดนแคว้นมู่และแคว้นเยี่ย ถูกพลิกโฉมกลายเป็นศูนย์กลางการค้า แลกเปลี่ยนสินค้ามากมาย คึกคักประหนึ่งเมืองหลวง ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี ยกเว้น กู้เหวยหมิงก้มหน้า ทำตัวรีบอยู่ไม่ไกลนัก ฝ่าบาทยามนี้อารมณ์ฉุนเฉียวง่ายดายยิ่ง อาหารที่เคยกินง่ายกลับไม่สบอารมณ์ เกรี้ยวกราดจนครัวหลวงหัวหมุนไปหมด มีแต่เยี่ยหวางโฮ่วที่กินได้มากกว่าสามี ต่อมาฝ่าบาทเริ่มอาเจียน ไม่ยอมกินสิ่งใดทั้งสิ้น แคว้นมู่ทั้งบนและล่างล้วนหวั่นใจ เกรงฝ่าบาทจะป่วยไข้ หลิวเหยียนเชิญแพทย์โอสถมาจากสำนักเทพโอสถ กลับพบว่าไม่มีอาการใดผิดปกติ ซ้ำยังถูกฝ่าบาทคาดโทษ ไทโฮเริ่มปฏิบัติธรรม เคาะปราไม้สวดภาวนา ให้บุตรชายหายป่วย หลิวเหยียนในฐานะผู้ใกล้ชิดฝ่าบาทแคว้นมู่มากที่สุด จึงเลี่ยงไม่ได้ที่จะพบกับความแปรปรวนนั้นเข้า บ่อยครั้งก็ท้อแท้ใจยิ่งนัก ศาลากลางน้ำในยามนี้คือศูนย์รวมของหลิวเยียน กู้เหวยหมิง หยางเฟิง และเวินเสินชิง ทุกคนล้วนแต่มีสีหน้าดำคล้ำราวก้นหม้อ ครุ่นคิดกันว่านี่คือผลข้างเคียงจากการที่ฝ่าบาทและจอมเทพโอสถหลง ดัดแปลงยาลูกกลอนหรือไม่ เมื่อเห็นเจียวถูที่ไปมาระหว่างสองแคว้น เตรียมจะไปเยือนแคว้นเยี่ยอีกในเจ็ดวัน จึงคิดฝากเจียวถูไปถามความจากหลงหวางโฮ่ว นี่มิใช่พวกเจ้าคิดว่าหลงไปชิงลอบวางยามู่ไปหลิวกระมัง อ่า ท่านเก้าเข้าใจผิดแล้ว พวกข้าเพียงกังวลว่านี่คือผลข้างเคียงของยาลูกกลอนเท่านั้น น้ำใจของหลงหวางโฮ่วนั้น พวกเราล้วนไม่แคลงใจ หญิงโง่ทราบเรื่องนี้หรือยังเล่า หลิวเยียนส่ายหน้า ฝ่าบาทหรือจะฉุนเฉียว แสดงอาการป่วยให้หวังโฮ่วเหนียงเหนียงได้เห็น เจียวถูกครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง พยักหน้ารับปากว่าจะถามความจากหลงไปชิงให้ หลิวเยียนถอนหายใจอย่างตึงเครียด หากฝ่าบาทเป็นสตรี เขาจะกล้าทายดูอยู่ว่ากำลังตั้งครรภ์ ทว่าฝ่าบาทเป็นบุรุษนี่สิ จะให้เขาเข้าใจอย่างไรดี อ่า หรือว่าจะ หลิวเยียน เจ้าจะไปที่ใด หยางเฟิงร้องถาม ไปตำหนักชิงไฮ จับชีพจรหวางโฮ่วที่ตำหนักชิงไฮ ฮัวอี้หรานกำลังเอนกายนอนกลางวัน มีฟู่กุ้ยคอยพัดให้ ส่วนหรูอี้นั้นย้ายไปอยู่บ้านครอบครัวบุญธรรม รอแต่งออกแล้ว เห็นคนกลุ่มใหญ่ตรงมาทางตน ก็รู้สึกแปลกใจ คิ้วเรียวดุจกิ่งหลิวขมวดมุ่นเล็กน้อย คารวะเหนียงเนียง มีสิ่งใดกันหรือ หลิวเยียนอึกอัก ก่อนล้วงผ้าเช็ดหน้าออกมา เหนียงเนียงโปรดอภัย ขอหลิวเยียนตรวจสอบบางอย่าง ตรวจชีพจรหรือ ฮัวอี้หรานนอนลง ฟูกุ้ยรีบยกฉากกันลมมาปิดบังเรือนร่างที่นอนราบ ข้อมือขาวเนียนปรากฏตรงหน้า หลิวเยียนวางผ้าเช็ดหน้าลง ก่อนวางมือตนเองทับอีกที เหนียงเนียง หลิวเยียนขอล่วงเกินแล้ว ฮัวอี้หรานพยักหน้าให้ เดิมทีนางก็มิได้ถือสามากมาย ยิ่งอีกฝ่ายมาในฐานะแพทย์เพื่อตรวจชีพจร นางยิ่งไม่ขัดข้อง หลิวเยียนหยิบผ้าเช็ดหน้าออก สูดลมหายใจลึกๆ ก่อนทาบทับนิ้วลงจุดชีพจรอีกครั้ง ว่าอย่างไร หยางเฟิงอดทนไม่ไหว โพร่งถามขึ้นมา ไป ไปตามแพทย์โอสถหญิงที่เพิ่งเข้ามาอยู่ในแคว้นเรา ตรวจดูอีกที แพทย์โอสถมากมาย หลั่งไหลเข้ามาอยู่ใต้การคุ้มครองของแคว้นมู่เมื่อไม่นานนี้ หลังจากคาดเดาสถานการณ์แคว้นมู่ว่ายังคงความรุ่งโรจน์เอาไว้ได้ มู่ไปหลิวคัดเลือกเข้ามาด้วยตนเองราวสามสิบคน ทั้งยังแนะนำสั่งสอนพวกเขาด้วยตนเอง แพทย์โอสถหญิงกลุ่มหนึ่งถือล่วมยากึ่งวิ่งกึ่งเดินมายังตำหนักชิงไฮหลังได้ยินว่าท่านหลิวเหยียนเรียกให้มาดูอาการเยี่ยหวางโฮ่วไม่ต้องกล่าวให้มากความ พวกนางล้วนต่อแถวรอจับชีพจรดูให้แน่ใจ ทุกคนต่างพยักหน้าให้หลิวเหยียนเช่นเดียวกันหมด ฮัวอีหรานเริ่มใจคอไม่ดี เกรงว่าจะมีเหตุร้าย เพราะแพทย์โอสถมากมายต่างมารวมตัว มิใช่มีเรื่องร้ายกระมัง เหนียงเนียงเป็นชีพจรมงคล ชีพจรมงคล ฮัวอี้หรานยกมือลูบคลำหน้าท้องตนเองด้วยสีหน้าตกตะลึง อ่า ครั้นจะกล่าวตามตรง ท่านป้าใหญ่ของนางไม่มาเยี่ยมเยียนถึงสามเดือนแล้ว นางคิดเพียงว่าตนเองอาจจะมีบางอาการแทรกซ้อนทำให้มาช้าไปก็เท่านั้น ทางด้านมู่ไปหลิวได้ยินว่าแพทย์โอสถหญิงมากมายมาตรวจชีพจรหวังโฮ่วของตนเองก็สงสัย ตามมาทันได้ยินหลิวเหยียนกล่าวว่าเป็นชีพจรมงคลพอดี เวินเสินชิงสะกิดภรรยาด้านนอกประตูตำหนักฝ่าบาทนิ่งค้างไปแล้ว เยี่ยหวางโฮ่วมีชีพจรมงคล ผู้ที่ดีใจที่สุดมิได้มีเพียงเจ้าครองแคว้นมู่เท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงไท่โฮ่วที่เฝ้ารอมาเนิ่นนาน เจ้าตำหนักฉางหนิงถึงกับเข้าสู่ศาลบรรพชน อ้อนวอนให้คุ้มครองสายเลือดของแคว้นมู่ มู่ไปหลิวยังมีอาการแปลกประหลาดที่ผู้คนพอจะเข้าใจได้แล้วว่าเกิดขึ้นเพราะสาเหตุใด แต่สภาวะอารมณ์นั้นอ่อนโยนลงมาจนเกือบเป็นปกติ วันวันหนึ่งเอาแต่ลูบคลำท้องภรรยาพลางอมยิ้ม เฮอ นี่คือสิ่งเดียวที่ฮัวอี้หรานคิดออกในยามนี้ เดิมทีคนในตำหนักชิงไห่นั้นมีมากอยู่แล้ว พอนางเป็นหวางโฮ่วก็มีคนเพิ่มมาอีก แต่คนที่นางเรียกหามักมีไม่กี่คน เมื่อนางตั้งครรภ์มู่ไปหลิวกลับเพิ่มคนมาให้ที่ตำหนักนับสิบไม่นับแพทย์โอสถหญิงที่มาดูแลเรื่องการตั้งครรภ์ของนางโดยเฉพาะ สถานการณ์ในตำหนักชิงไห่ยามนี้ คนมากประหนึ่งมดงานเดินสวนทางกัน แม่สามีผู้รักใคร่หลานในครรภ์เพียรให้ครัวหลวงส่งน้ำแกงบำรุง วันวันหนึ่งฮัวอี้หรานต้องดื่มลงไปหลายชาม เจียวถูเล่า ท่านก้าวเดินทางไปแคว้นเยี่ยเจ้าค่ะเหนียงเนียง ฟูกุ้ยรินน้ำชา พลางตอบอย่างอ่อนหวาน อีกแล้วหรือ เจ้าค่ะ เห็นว่าจะรีบไปแจ้งทางแคว้นเยี่ย เรื่องเหนียงเนียงมีชีพจรมงคล ฮัวอี้หรานส่ายหน้าเล็กน้อย เจียวถูนั้นติดการเที่ยวเล่นโดยแท้ ไปแจ้งเรื่องนางตั้งครรภ์หรือ ไม่สู้บอกว่าจะรีบไปหาพี่น้องตน ที่สุมหัวอยู่แคว้นเยี่ย ยังจะถูกต้องเสียกว่า มือเรียวดุจหยกลูบไล้หน้าท้องตนเองอย่างแผ่วเบา ใบหน้างามยกยิ้มเล็กน้อย หัวใจนางพองโตประหนึ่งจะคับเต็มร่าง ไม่เคยคิดฝันมาก่อน ว่าวันหนึ่งตนจะมีโอกาสได้เป็นมารดาผู้อื่น ไม่เคยเฝ้าฝันถึงความรักอันลึกล้ำ ไม่เคยคาดหวังถึงคนรักที่สูงส่ง บางคราฮัวอี้หรานก็กลัวว่าตนจะตื่นมาแล้วทุกเรื่องนั้นไม่มีอยู่จริง เพราะนางมีความสุขเหลือเกิน จนกลัวว่านี่อาจจะเป็นโลกที่ตนเองจินตนาการขึ้นมา ในความเป็นจริง นางอาจจะอยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชเพ้อฝันไปวันๆเท่านั้น สุขจนกลัวว่าจะเป็นแค่ฝัน มู่ไปหลิวสวมกอดภรรยาจากด้านหลัง ใบหน้าคมแนบชิดเรือนผมนุ่มของนาง สูดกลิ่นหอมจางๆของน้ำมันทาผมที่อบด้วยดอกไม้หลากชนิด คิดสิ่งใดอยู่หรือ ฮัวอี้หรานยกยิ้ม ทาบทับมือตนเองลงบนมือเขา เพียงเรื่องไร้สาระเท่านั้น ข้ากลับอยากฟัง นางเอนหลัง พักพิงที่แผ่นอกกว้างของสามี ข้ากลัวว่านี่จะเป็นเพียงความฝันเท่านั้น ข้าในยามนั้นมิเคยเฝ้าฝันถึงการแต่งงาน การได้เป็นภรรยาและมารดาผู้อื่น ท่านดูข้าในยามนี้สิ แตกต่างจากที่เคยคิดเอาไว้มากมายเพียงใด มู่ไปหลิวหัวเราะเสียงแผ่วเบา หรานเอ๋อเพียงได้ข้าเป็นสามี เรื่องแต่งงานตั้งครรภ์ยังจะเป็นเพียงความฝันได้อย่างไร มือใหญ่ลูบไล้หน้าท้องที่นูนขึ้นมาเล็กน้อย ผ่านเนื้อผ้าชั้นดี ข้าหวังให้ครรภ์นี้เป็นบุตรสาวหน้าตาน่าเกลียดน่าชังสักคน ในอนาคตนางคงงดงามไม่แพ้หรานเอ๋อในยามนี้ ข้ากลับหวังให้เป็นบุตรชาย รูปโฉมเช่นท่าน ให้จักรวรรดิเทียนฝูนี้ได้เล่าลือถึงความสง่างามของเขา ให้ท่านสอนเขาจนเขาเก่งกาจไม่แพ้ท่านในยามนี้ ข้าอยากมีบุตรสาวสักสองคน อุ้มซ้ายขวาเสียมากกว่า อย่างไรก็ควรมีบุตรชายสักคน มู่ไปหลิวกดริมฝีปาก ลงบนแก้มภรรยาหนักๆ คล้ายจะลงโทษที่เอาแต่คัดค้าน ฮัวอี้หรานหัวเราะคิกคัก ปล่อยให้สามีลงโทษตามใจชอบ คอยดูเถิด นางว่าครั้นนี้อย่างไรก็ต้องเป็นบุตรชาย หลายเดือนผันผ่าน ฮัวอี้หรานท้องโต เดินอุ้ยอ้ายที่หน้าตำหนัก จู่ๆความเจ็บแปลบก็แล่นเข้ามาจู่โจม นางชะงักกึก ใบหน้าขาวซีด เหล่านางข้าหลวงทั้งหลายตกใจ จนไม่รู้จะเริ่มทำสิ่งใดก่อน นางข้าหลวงอาวุโสซ่ง เป็นผู้มีประสบการณ์ท่านหนึ่ง นางออกคำสั่งให้ประคองเยี่ยหวางโฮ่วเข้าตำหนักอย่างรวดเร็ว อีกทางก็หันไปสั่งนางข้าหลวงทั้งหลาย ให้ไปนำสิ่งที่เตรียมพร้อมไว้มา มู่ไปหลิวได้ยินว่าภรรยาจะคลอด ก็ทิ้งการประชุมขุนนาง ใช้วรยุทธ์แตะผืนดิน ลอยละลิ้วมายังตำหนักชิงไฮ ในตำหนักแพทย์โอสถหญิงกลุ่มใหญ่กำลังยืนรออยู่ด้านนอก เสียงร้องครวญครางของนางช่างบาดใจเขาโดยแท้ ฝ่าบาทเข้าไปมิได้ แพทย์โอสถหญิงผู้หนึ่งกล่าวอย่างเคร่งขรึม ผิดธรรมเนียมยิ่งนัก ในห้องคลอดมีแต่กลิ่นคาวโลหิต มิใช่สถานที่ของบุรุษ และจะให้มังกรแปดเปื้อนความอัปมงคลได้อย่างไร ถึงเป็นลูกเมียท่านก็ห้ามเข้า มู่ไปหลิวชะงักมือที่จะเปิดเข้าไป พยายามสงบจิตใจ เอาเถิด อย่างไรในนั้นก็มีแพทย์โอสถหญิง ที่เชี่ยวชาญด้านการทำคลอดไม่แพ้หมอตำแยชาวบ้าน แม้ทราบดีว่าก่อนจะคลอดนั้น สตรีต้องทุกข์ทรมานมาก แต่มู่ไปหลิวก็อดกระวนกระวายมิได้ เขาเป็นเทพโอสถ ยายจะไม่เข้าใจ คำว่ายามสตรีคลอดบุตรนั้น มีสองเส้นทางให้ก้าวเดิน ทางหนึ่งคือโลกคนเป็น ทางหนึ่งคือทางน้ำพุเหลือง ส่วนด้านในนั้นเป็นอย่างไร บอกได้เพียงแต่ว่ามีเสียงครวญครางเป็นระยะ แต่ทางด้านนอกนั้น ใบหน้าเจ้าครองแคว้นมู่ขาวซีด เทียมกระดาษชั้นดี ที่ผลิตในแคว้นแล้ว ทั้งยังเดินวนไปมา บางคราคล้ายทำท่าจะบุกเข้าไป หยางเฟิงที่ตามมาทีหลัง ต้องคอยจับตาดู หนึ่งชั่วยาม สองชั่วยาม สามชั่วยาม มู่ไปหลิวใกล้จะหมดความอดทนแล้ว เขาอยากจะรู้นักว่าบุตรที่เกิดมานั้นมีจิตใจอย่างไร ฉะไหนจึงทรมานมารดาตนเองไม่หยุดหย่อน ไม่รีบออกมาเสียที หน้าโบยตีตั้งแต่ยังไม่ลืมตาเสียจริง ทางด้านไทโฮ่ก็สวดมนต์เคาะปราไม้บูชาเทพเจ้า ขอให้คุ้มครองมารดาและบุตรให้ปลอดภัย อย่าได้เกิดเรื่องร้ายแรงใดๆใกล้สว่าง เสียงทารกแผดร้องดังขึ้น มู่ไปหลิวไม่อดทนอีกต่อไป เขาเปิดประตูท่ามกลางความตกใจของเหล่าสตรีที่อยู่ด้านใน ทุกสิ่งถูกเก็บทำความสะอาดอย่างรวดเร็ว มองไปบนเตียงใหญ่ เห็นภรรยานอนเหงื่อโซมร่าง ในอ้อมกอดมีทารกผิวยับย่นผู้หนึ่ง เป็นบุตรชาย มู่ไปหลิวถอนหายใจอย่างโล่งอก ในที่สุดหรานเอ๋อก็ปลอดภัย ท่านดู เขาน่าเกลียดน่าชังปานใด เดิมทีมู่ไปหลิวอยากมีบุตรสาวที่ละไม้คล้ายภรรยาสักสองคน ครั้นได้ยินว่าเป็นบุตรชาย ก็บอกความรู้สึกไม่ถูกนัก ยิ่งมาพบเจอความทรมานในการคลอดบุตรของฮั่วอี้หราน มู่ไปหลิวก็คิดว่าตนเองสมควรพอเท่านี้ เขาเป็นห่วงนาง ทั้งยังกลัวเหลือเกิน ข้าตั้งชื่อให้เขาว่าคังเล่อ มู่คังเล่อ มู่ไปหลิวสวมกอดภรรยา ทั้งที่ใบหน้ายังขาวซีด หรานเอ๋อเราพอแค่นี้เถิด หัวอี้หรานหัวเราะเสียงแผ่ว เอื้อมมือลูบแผ่นหลังสามีอย่างปลอบประโลม ดูเอาเถิด ตนเองเป็นยอดบุรุษผู้หนึ่ง กล้าหาญองอาจ ไม่ครั่นคร้ามแม้กระทั่งสงคราม ไม่หวั่นเกรงความตาย แต่กลับกลัวการให้ภรรยาคลอดบุตร ซึ่งเป็นเรื่องที่บุรุษทั่วไป ล้วนแต่มองว่าเป็นเรื่องสมควร สามีนางช่างน่าเอ็นดูเสียจริง ได้อย่างไร อย่างน้อยก็ต้องมีบุตรสาวให้สมใจท่านสักคน มู่ไปหลิวนิ่งเงียบ หากคันหน้ายังมิใช่บุตรสาว นางก็จะไม่หยุดใช่หรือไม่ โอ้ เขาจะต้องทนใจหายใจคว่ำอีกกี่รอบหนอ บุตรสาวจึงจะมา ข่าวเยี่ยหวางโฮ่ให้กำเนิดมังกร สร้างความปลื้มปิติต่อไทโฮ่และประชาชนอย่างมาก แน่นอนว่าทางแคว้นเยี่ยเอง หลงหวางโฮ่ก็ใกล้ครบกำหนดคลอดช่วงปลายเดือน เจ้าครองแคว้นเยี่ยจึงส่งหลิงเจี๋ยผู้เป็นคนสนิทนำของขวัญล้ำค่ามามอบมากมาย ทางด้านเจียวถูเพิ่งกลับมาไม่นาน เขาอยู่ในรูปลักษณ์มนุษย์ นั่งจ้องมองทารกตัวแดงๆอย่างพิจารณา มิน่าพี่เจ็ดถึงไม่อยู่รอหลงไปชิงคลอด เพราะมนุษย์ยามออกมาจากครรภ์มารดา อัปลักษณ์ไร้ฟันเช่นนี้เอง ผิวหนังยับย่น เนื้อตัวสีแดง ทั้งยังไร้ฟัน เอาแต่ร้องอืออา บางคราก็แผ่เสียงร้องไห้ อัปลักษณ์อย่างที่หาไม่ได้ในแดนเทพอสูร พี่เจ็ดกล่าวถูกแล้ว มนุษย์ล้วนอัปลักษณ์ ท่านสามผูเหลาทนความทื่มของน้องชายไม่ไหว ยกเท้าถีบทีนึง ที่เจ้าเจ็ดหนี เพราะเขามีวาสนากับมนุษย์ หลงไปชิงเคยลั่นคำสาบานไว้ว่าจะเป็นแม่ยายเขา เจ้าลืมแล้วหรือ อ่า ข้าเกือบลืมไปเสียแล้ว ทางหัวอี้หรานนั่งฟังสองพี่น้อง สนทนากันเงียบๆ เล่อเอ๋อของนาง นับวันเติบโตอ้วนท้วน หน้าตาน่าเกลียดน่าชัง ราวกับถอดใบหน้ามาจากบิดา เจียวถูกล้าดีอย่างไร มากล่าวว่าบุตรชายนางอัปลักษณ์ เจ้าสิอัปลักษณ์ กลับแดนเทพอสูร ไปรอลุ้นน้องสะใภ้กันเถิด เจียวถูพยักหน้าตามพี่ชาย เขากลายร่างเป็นสัตว์อสูร หดตัวเข้าไปในเปลือก หรือกระดองครู่ใหญ่ ตวมเตี้ยมมอบบางสิ่งให้หัวอี้หราน สองสามีภรรยามอบหญ้ามังกรให้เจ้าต้มดื่มบำรุงตน ครั้นจะให้ข้าส่งมาเองก็เยอะเกินไป จึงฝากไว้ที่ร้านรับฝากของสกุลเฉิน เจ้าเอาป้ายหยกนี้ไป ภายในสิบวัน พวกเขาจะส่งมอบสิ่งที่ข้าฝากไว้มายังแคว้นมู่ ของสำคัญไฉนจึงไปฝากผู้อื่น สกุลเฉินแม้จะมีตัวบัดซบเช่นเฉินเฮ่าแต่พวกเขาทำการค้าตรงไปตรงมารับฝากคุ้มกันมาส่งก็ย่อมไม่บิดพลิ้วหากหายไปสักสามต้นเจ้าค่อยไปขอพี่ชายพี่สะใภ้ใหม่งานแต่งนางพี่ห้าของข้ามอบให้นางเป็นโตโตใช่ว่าเจ้าจะจำมิได้หัวอีหลานครั้นจะเถียงกับเจ้าหอยทากไม่รู้จักโตนางพยักหน้ารับป้ายหยกมา มองสองพี่น้องพี่ค่อยๆหายลับไปพลางทอดถอนใจบุตรชายนางมิได้อัปลักษณ์นะมู่ไปหลิวมองท่าทางของภรรยาแล้วยกยิ้มจางๆมาตรฐานความงามแดนเทพอสูรและมนุษย์เราค่อนข้างต่างกันเขาเห็นภรรยามองเจียวถูด้วยสีหน้าหม่นคล้ำตอนกล่าวว่าบุตรชายอัปลักษณ์มู่ไปหลิวก็พอจะเดาความคิดนางออกหัวอีหรานพยักหน้าอย่างไรมองคนละมุมย่อมคิดเห็นต่างกันถกเถียงไปก็เท่านั้นสายลมด้านนอกพัดโหมกระหน่ำหัวอีหรานสบตาสามีมู่ไปหลิวส่งสัญญาณให้นางนั่งรออยู่ตรงนี้เขาจะออกไปดูเองว่าคือสิ่งใดบนท้องฟ้าปรากฏร่างกิเลนฟ้าตนนั้นรูปร่างสูงใหญ่ทะยานลงบนผืนปฐพีเบื้องล่างด้วยสายตาเฉยเมยที่อุ้งเท้ามีสมุนไพรบางชนิดจากหุบเขาพยัคฆ์ติดมาด้วยมู่ไปหลิวนิ่งงันกิเลนฟ้ายอมมาเยือนแคว้นมู่ไม่เกินเจ็ดปีคำสาปสูญสลายกิเลนฟ้าหรี่ตามองมนุษย์ตัวจ้อยที่ทำร้ายตนเองจนบาดเจ็บหนักที่สุสานแวบหนึ่งจากนั้นวางสมุนไพรลงแล้วทะยานจากไปใหญ่เขาจะไม่ทราบว่าเทพอสูรไปฮูมีเจตนาที่แท้จริงอย่างไรส่งสมุนไพรหรือเฮ้อมนุษย์เคราะห์ร้ายผู้นี้เพียงโชคดีที่ได้บารมีภรรยาเกื้อหนุนเท่านั้นหากมิใช่เบื้องหลังนางคือเทพอสูรไปฮูเขาหรือจะยอมมาแขวนถูกสาปแล้วอย่างไรเขามิได้เกี่ยวข้องด้วยเสียหน่อยเจ้าคนอาภรณ์ขาวเจ้าโชคดีเกินไปจริงๆสามปีต่อมาแคว้นมู่ทุกสิ่งนั้นเข้ารูปเข้ารอยไม่ว่าจะเป็นในด้านการค้าการเกษตรยังคงมากบารมีเช่นวันวานไม่มีผิดปวงประชาล้วนแต่อยู่อย่างเป็นสุขแม้อากาศจะยังร้อนไปหน่อยทุกคนต่างทราบดีว่ากิเลนมาเยือนแคว้นคำสาปจะสูญสิ้นแคว้นที่ทั้งปีมีเพียงสองฤดูฤดูใบไม้ผลิและใบไม้ร่วงกำลังจะกลับมาเยือนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าทว่ามู่ไปหลิวต้องผ่านเรื่องน่ากลัวที่สุดในชีวิตอีกครั้งเมื่อฮัวอี้หรานคลอดบุตรเป็นคนที่สองครานี้นางเจ็บครรภ์ถึงสองวันเต็มมู่ไปหลิวห่วงภรรยาเจียนจะคลั่งไทโฮต้องเสด็จมาเฝ้าหน้าตำหนักเพื่อป้องกันบุตรชายผู้เป็นทาสภรรยาบุกเข้าไปด้านใน มู่คังเล่อมองเสด็จย่ากับพระบิดาสลับกัน ในใจเขาคิดถึงพระมารดาที่อยู่ในตำหนักเสียมากกว่า พระมารดาไม่มากล่อมเขานอนสองวันแล้วนะ เล่อเอ๋อเจ้าช่วยย่าจับตามองพระบิดาเจ้า มู่คังเล่ออืออาไปตามเรื่อง แต่สาวเท้ากลมป้อมเดินหนีไปอีกทาง คิดจะไปวิ่งเล่นกับนางข้าหลวงเสียมากกว่า ไทโฮมองหลานชายสุดที่รัก พลางส่ายหน้าเล็กน้อย แต่แววตามิได้ปรากฏเรื่องตำหนิ เพียงแต่จับตาดูบุตรชายไม่ห่างเท่านั้น พระนางเพิ่งทราบไม่นานมานี้ว่าบุตรชายกลัวการให้ภรรยาคลอดบุตร หากนางข้าหลวงอาวุโสซ่งไม่ยอมกระซิบบอก วันนี้พระนางคงนั่งเคาะปลาไม้ สวดภาวนาช่วยสะใภ้แทนที่จะต้องมาปรามบุตรชาย ไปหลิวของนางอะไรก็ล้วนดี แต่พอเป็นเรื่องภรรยานั้นกลับวิตกเกินเหตุ สตรีคลอดบุตรมันยากที่ใด ชาวบ้านมีบุตรธิดาสี่ห้าคนต่อบ้าน ยังไม่เห็นพวกเขากลัว หากบุตรชายพระนางมีสนมสามพันเต็มตำหนัก สนมคลอดบุตรปีละสองคน ไปหลิวจะไม่กังวลจนเลือดลมจุกอก ธาตุไฟเข้าแทรกหรอกหรือ เสียงทารกร้องแผ่จ้า หยวนไทโฮ่ใช้สายตาปรามบุตรชาย ถามนางข้าหลวงสูงวัยที่เดินออกมาแจ้งข่าว ว่าอย่างไร ทูลไทโฮ่เป็นกงจู่เจ้าค่ะ หยวนไทโฮ่พยักหน้าอย่างพึงพอใจ หวางจื่อกงจู่อย่างละหนึ่ง แคว้นมู่เรานับว่าสมบูรณ์พร้อมแล้ว ทางด้านมู่ไปหลิว ถอนหายใจยาวเหยียดด้วยความโล่งอก ในที่สุดก็เป็นบุตรสาว อา หากยังเป็นบุตรชาย หรานเอ๋อนางต้องไม่ยอมรามือแน่ เขารับความหวาดกลัวนี้ไม่ไหวอีกแล้ว ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ